ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่37กลับมาตายรัง เด็กๆไปโรงเรียนกันแล้วคุณสายใจจึงเข้าห้องพระสวดมนต์แผ่เมตตา ปฏิบัติอย่างนี้ทุกวัน นับตั้งแต่หลานชายแนะนำเมื่อ3 เดือนก่อนเธอเพิ่งจะทำใจได้ เรื่องที่สามีไปอยู่กินกับผู้หญิงคนใหม่ เมื่อก่อนที่ยังตัดไม่ลงปรงไม่ตกก็เกิดความกลัดกลุ้มเครียดแค้นชิงชังคุณเปี่ยมผู้สามีที่ทอดทิ้งไปตั้งแต่ลูกชายอายุ7 ขวบ10 ปีที่ต้องอยู่กับความโศกเศร้าและทุกข์ทรมาน2 เดือนแรกของการปฏิบัติ เธอแผ่เมตตาไม่ออกเพราะความแค้นมีมากเกินกว่าจะอโหสิกรรมให้เขาได้ เมื่ออโหสิกรรมไม่ได้จึงทำให้แผ่เมตตาไม่ออก อาศัยที่หลานชายเอาใจใส่และติดตามผลอย่างใกล้ชิดจนเธอสามารถปฏิบัติตามได้ เวลาผ่านไปอีก1 เดือน เธอก็หายขาดจากไข้ใจที่เป็นมานานถึง10 ปี คุณสายใจได้ประจักษ์แล้วว่า อำนาจแห่งพระพุทธคุณนั้นแก้ทุกข์ได้จริง และเห็นผลทันตาอย่างน่าอัศจรรย์ บัดนี้จิตของเธอเป็นอิสระจากผู้ชายคนนั้น จะไม่ทุกข์ทนหม่นหมองเพราะเขาอีกต่อไป เรือหางยาวแล่นมาจอดที่ท่าน้ำหน้าบ้านสามกระได บุรุษที่มากับเรือบอกคนขับให้รออยู่ก่อน ตัวเขาเดินขึ้นมาบนบ้าน เห็นหลวงทารานั่งอ่านหนังสืออยู่จึงคลานเข้าไปกราบ คุณพ่อครับผมมาขอขมาจะลงโทษทันประการใดก็สุดแล้วแต่คุณพ่อเถิดครับ คุณหลวงมองลอดแว่นพลางถาม ขอขมาเรื่องอะไรเธอเป็นใครท่านจำบุตรเขยไม่ได้ คุณพ่อจำผมไม่ได้หรือครับ ผมสามีแม่สายใจบุตรสาวคุณพ่อไงครับ หลวงทารามองบุรุษนั้นอย่างพินิจ คุณเปี่ยมผายผอมลงไปมาก หน้าดำคล้ำหมองไร้สง่าราศี ช่างผิดกับตอนที่อยู่กับแม่สายใจลูกสาวของท่านราวกับเป็นคนละคน อ้อไปยังไงมายังไงล่ะพ่อคุณ คนเป็นพ่อตาทักทาย เห็นสารรูปลูกเขยก็ให้นึกสงสาร ที่อยากจะต่อว่าต่อขานจึงต้องงด ผมไปอยู่บางกะปิมาครับ แล้วลูกเมียเป็นอย่างไรบ้าง มีลูกกี่คนล่ะ ท่านยังมีแก่ใจถามถึงภรรยาคนใหม่ของเขา เลิกกันแล้วครับโชคดีที่ไม่มีลูกด้วยกัน คุณเปี่ยมตอบ เขาจะไม่บอกคุณหลวงหรอกว่าที่ต้องเลิกกันเพราะหล่อนมีชู้ เขาถูกสวมเขามานานกระทั่งจับได้คาหนังคาเขาเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมา จึงประกาศขอแยกทางกับหล่อน ทีแรกเขาไม่คิดจะกลับมาหาคุณสายใจด้วยรู้สึกละอายที่ทอดทิ้งเธอไป คุณเปี่ยมทนอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายได้เพียง2 เดือน ก็เริ่มคิดถึงคุณสายใจความคิดถึงนั้นรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน เวลาผ่านไปอีก1 เดือนเขาก็ทนไม่ไหวต้องบากหน้ามาหาเธอ แล้วนี่จะกลับมาขอคืนดีกับลูกสาวฉันหรือ คุณหลวงถามตรงไปตรงมา ออกดีใจแทนหลานชายที่จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ครับ แต่ไม่ทราบว่าเธอจะยอมคืนดีด้วยหรือเปล่า ผมอยากขอความกรุณาคุณพ่อช่วยพูดให้ด้วย คราวนี้คุณหลวงออกโกรธจึงว่า ก็ตอนที่พ่อเปี่ยมทิ้งลูกสาวฉันไปไม่เห็นบอกให้ฉันช่วยพูดพอจะมาขอคืนดีกลับจะให้ช่วยฉันไม่เอาด้วยหรอก บอกตามตรงว่าฉันไม่ชอบคนขี้ขลาดมีอะไรก็ไปพูดกันเองฉันไม่ชอบยุ่งเกี่ยวเรื่องผัวเมียคนอื่น ไม่ใช่คนอื่นนะครับแม่สายใจเป็นบุตรสาวของท่าน เขาเปลี่ยนมาใช้ท่านแทนคุณพ่อ นี่อย่ามาทำตีฝีปากหน่อยเลยพ่อคุณฉันก็โกรธเป็นเหมือนกันนะ อุตส่าห์ไม่โกรธที่ทิ้งลูกสาวฉันไปก็บุญเท่าไรแล้ว แม่วาดมานี่ทีสิ ท่านเรียกแม่บ้าน แม่วาดเข้ามานั่งคุกเข่าตรงหน้า ท่านจึงออกคำสั่ง ช่วยไปบอกแม่สายใจมาที่นี่หน่อย มาเดี๋ยวนี้เลย ฉันมีเรื่องสำคัญจะพูดกับเขา แม่วาดลุกออกไปแล้วหลวงทาราจึงพูดกับอดีตบุตรเขยว่า เอาละพูดกันต่อหน้าฉันนี่แหละ พูดกันเองนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอก ขอบพระคุณครับ คุณเปี่ยมกล่าวนึกกระยิมใจว่าอย่างไรเสียคุณสายใจก็ต้องยอมคืนดีกับตน คุณสายใจกำลังทำอาหารอยู่ในครัวเมื่อแม่วาดเข้ามารายงานว่าคุณท่านเชิญไปพบเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ มีเรื่องอะไรหรือแม่วาดทราบไหม ไม่ทราบเจ้าค่ะอีฉันเห็นท่านนั่งอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง รู้สึกคุ้นๆหน้าแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน แม่บ้านจำสามีคุณสายใจไม่ได้ หรือจะเป็นพวกขายของเร่คุณพ่ออาจจะให้ฉันไปช่วยดูสินค้ากระมัง คุณสายใจพูดพลางเดินไปหาบิดา ไม่ลืมสั่งแม่วาดให้ช่วยทำอาหารต่อ คุณพ่อมีอะไรจะให้ดิฉันรับใช้หรือคะ หล่อนถามบิดา คุณเปี่ยมมองภรรยาอย่างเกรงๆคิดว่าเธอคงจะสู้ผอมเพราะตรอมตมหากก็ดูเธอมีความสุขหน้าตาอิ่มเอิบกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ เขาไม่รู้ว่าภรรยาเพิ่งจะพบกับความสุขเมื่อ 2-3 เดือนมานี้ ดูสิใครมาหา คุณสายใจพิจารณาดูบุรุษร่างผอมใบหน้าหมองคล้ำแล้วอุทานออกมาว่า คุณเปี่ยม หากเป็นเมื่อ3 เดือนก่อนเธอคงจะโผเข้าหาด้วยความดีใจ แต่เมื่อเธอสามารถวางใจเป็นอุเบกขาได้ความรักความชังก็หมดไป มีแต่ความเมตตาปราณีเข้ามาแทนที่เมื่อเห็นสารรูปของคนที่ตนเคยรัก ไปยังไงมายังไงคะ ทำไมถึงเปลี่ยนไปมากจนดิฉันจำแทบไม่ได้ คำพูดนั้นไม่บ่งบอกว่ายินดีหรือยินร้าย ฉัน เขามองคุณหลวงเหมือนจะให้ช่วยพูด หากท่านทำไม่รู้ไม่ชี้ มีอะไรจะให้ดิฉันช่วยเหลือก็บอกมาเถิดค่ะ หากไม่เหลือหว่ากาแรงดิฉันยินดีช่วย คุณสายใจคิดว่าลูกหรือภรรยาใหม่ของเขาอาจป่วยแล้วไม่มีเงินรักษา จึงต้องมาขอความช่วยเหลือ ฉัน จะมาขอโทษแม่สายใจที่ฉัน ที่คุณทอดทิ้งฉันไปถึง10 ปี คุณสายใจช่วยต่อให้ ฉันผิดไปแล้วจ้ะโปรดอภัยให้ฉันด้วย อดีตภรรยามองหน้าคนที่เคยเป็นสามี เห็นน้ำใสๆคลอหน่วยตาทั้งสอง เธอรู้สึกสมเพช จึงพูดด้วยเสียงปกติว่า ดิฉันยกโทษให้คุณนานแล้วอย่าได้กังวลเรื่องนั้นเลย แล้วภรรยาคุณไม่มาด้วยหรือคะ มีลูกด้วยกันกี่คน คำถามนั้นเหมือนเพื่อนถามเพื่อนไม่ส่อแววประชดประชันหรือหึงหวงแต่อย่างใด ฉันเลิกกับเขานานแล้วเราไม่มีลูกด้วยกัน ที่ต้องเลิกกันเพราะไม่มีลูกเท่านั้นเองหรือคะ คุณสายใจอยากรู้ เปล่าจ้ะ มีเรื่องร้ายแรงกว่านั้น ฉันไม่อยากพูดถึงมันอีก แต่ถ้าแม่สายใจต้องการทราบฉันก็จะเล่าให้ฟัง ถ้าเช่นนั้นก็อย่าลำบากเลยค่ะ แล้วที่มานี่จะมาเยี่ยมลูกหรือคะ ฉันคือเมื่อแม่สายใจยกโทษให้แล้วฉันก็คิดว่าจะมาขอคืนดีด้วย หากฉันจะกลับมาอยู่กับเธอและลูกจะขัดข้องไหมจ๊ะ ดิฉันไม่ขัดข้องค่ะแต่บ้านนี้เป็นของคุณพ่อคุณแม่ดิฉัน คุณต้องขออนุญาตท่านเสียก่อน คุณเปี่ยมมองหน้าหลวงทาราคิดว่าท่านจะเอ่ยปากอนุญาต แต่ก็เปล่าคุณพ่อครับผมจะขอเข้ามาอยู่บ้านสามกระไดอีกครั้งคุณพ่อจะอนุญาตหรือเปล่าครับ คนพูดรู้สึกอัปยศอดสูที่ต้องบากหน้ากลับมาขออาศัยเขาอยู่ นึกตำหนิตัวเองที่ก่อเรื่องเสื่อมเสียจนลูกเมียกลายเป็นคนมีปมด้อย ฉันไม่ขัดข้องแต่ก็ควรจะขออนุญาตคุณหญิงเขาด้วย บอกเสียก่อนนะว่าครั้งนี้ฉันไม่โกรธไม่ถือโทษ แต่ถ้าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกครั้งฉันจะไม่ยอมให้เธอมาเหยียบบ้านสามกระไดของฉันอีก คุณหลวงกำชับ ผมขอรับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชายครับ ตกลงแม่สายใจยกโทษให้ฉันแล้วใช่ไหมจ๊ะ เขาถามภรรยา ท่าทางไม่ยินดียินร้ายของเธอทำให้เขาเกรงใจ ดิฉันบอกแล้วยังไงล่ะคะว่ายกโทษให้คุณนานแล้วแต่กระนั้นดิฉันก็ขอบอกก่อนว่าจะไม่อนุญาตให้อยู่ร่วมบ้านกันฉันสามีภรรยา จึงขอให้คุณไปอยู่ห้องเดียวกับพ่อประพจน์ ดิฉันยินดีพอใจกับความเป็นอิสระเสียแล้ว อย่าหาว่าดิฉันเล่นตัวหรือเรื่องมากเลยนะคะขอให้เราอยู่ด้วยกันอย่างเพื่อนอย่างพี่น้อง เพราะถึงอย่างไรคุณก็เป็นบิดาของพ่อประพจน์ ได้ยินถ้อยคำของภรรยาคุณเปี่ยมรู้สึกผิดหวัง คำพูดนั้นบ่งบอกว่าเธอหมดความรักใคร่ใยดีในตัวเขาแล้ว นี่เขาจะต้องสูญเสียทั้งภรรยาใหม่และภรรยาเก่าเชียวหรือ ใบหน้าที่หมองคล้ำซีดเซียวนั้นกลับซีดหนักเข้าไปอีก หลวงทารารู้สึกสงสารจึงพูดขึ้นว่า แม่สายใจ การเป็นคนเจ้าทิฏฐิทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะลูกนะ คุณแม่ของลูกเขายังไม่เคยมีทิฏฐิกับพ่อ คุณสายใจชี้แจงว่า ดิฉันไม่ได้ทิฏฐินะคะคุณพ่อดิฉันเพียงแต่พูดไปตามที่รู้สึก ดิฉันไม่โกรธคุณเปี่ยมเพียงแต่ไม่ต้องการกลับมาใช้ชีวิตคู่อีก ดิฉันกำลังเพลิดเพลินกับความเป็นอิสระค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้ แต่เมื่อพ่อเจริญเขาช่วยแนะนำดิฉันก็พบกับความสุขอีกครั้ง ใครครับคุณพ่อพ่อเจริญที่แม่สายใจพูดถึง ความหึงหวงแล่นเข้าสู่จิตใจของบุรุษวัย50ผู้ชายที่ชื่อเจริญคงจะชอบพอกับคุณสายใจ เหตุนี้เล่าเธอจึงหมางเมินไม่ยินดียินร้ายกับการกลับมาของเขา ลูกชายพ่อพองยังไงล่ะ อายุไล่เลี่ยกับพ่อประพจน์ ตั้งแต่พ่อเจริญมาอยู่บ้านนี้แม่สายใจกับพ่อประพจน์ดูมีความสุขขึ้นมาก แทนที่จะนึกขอบใจที่หนุ่มน้อยทำให้ลูกและเมียมีความสุข คุณเปี่ยมกลับมีจิตริษยาหลานชายคุณสายใจ คุณแม่ท่านยอมให้พ่อพองเอาลูกมาฝากหรือครับ เด็กบ้านนอกคอกนาจะมาอยู่กับท่านได้ยังไง พูดด้วยจิตริษยา คุณเปี่ยมอย่าพูดถึงน้องชายและหลานชายดิฉันอย่างนั้นสิคะ เขามีความสำคัญต่อแม่สายใจมากมายนักหรือ ถึงได้ห้ามไม่ให้ฉันพูดถึง คนพาลพูดอย่างพันพาน ใช่ค่ะเขามีความสำคัญต่อดิฉันมากและดิฉันก็รักเขาเท่าๆกับพ่อประพจน์ของดิฉัน หลวงทาราพอจะเดาใจบุตรเขยออกว่ามีจิตริษยาหลานของภรรยา จึงพูดขึ้นว่า เรื่องของป้ากับหลานพ่อเปี่ยมอย่าไปเก็บมาเป็นอารมณ์เลย ไปหาคุณหญิงดีกว่า โน่นคุมพวกเด็กๆทำงานอยู่ในสวนโน่น ถ้าเช่นนั้นแม่สายใจจะไปกับฉันไหม ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ เขาพยายามที่จะใกล้ชิดกับภรรยา อย่าเลยค่ะดิฉันต้องไปทำอาหารในครัวอีกสักพักพวกเด็กๆก็คงจะพากันกลับจากโรงเรียน คุณเปี่ยมไปคนเดียวเถอะ อ้อแล้วไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วยหรอกหรือคะ เธอถามเมื่อไม่เห็นกระเป๋าหวายบรรจุเสื้อผ้าของเขา เอามาจ้ะฉันว่าจ้างเรือหางยาวมาจากสะพานพุทธเสื้อผ้าข้าวของยังอยู่ในเรือ แม่สายใจลงไปช่วยฉันขนหน่อยได้ไหม ให้แม่วาดไปช่วยดีกว่าค่ะ ดิฉันจะไปเรียกมาให้ ยังไม่ทันที่คุณเปี่ยมจะทัดทาน คุณสายใจก็เดินเข้าครัวไปแล้ว ประเดี๋ยวหนึ่งแม่วาดก็เดินออกมายกมือไหว้ แหมอีฉันจำท่านไม่ได้จริงๆทั้งผอมทั้งดำหมดสง่าราศี คนมีหลายเมียคงจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะเจ้าคะ แม่บ้านพูดกระแนะกระแหน คุณเปี่ยมรู้สึกโกรธหากก็พยายามระงับไว้ด้วยต้องการรู้อะไรบางอย่างจากหญิงผู้นี้ แม่วาดพ่อเจริญเธอเป็นอย่างไรบ้างเห็นว่าเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาคงไร้สกุลรุณชาติกำลัง จิตที่ริษยาพาปากพูด หาไม่ได้เจ้าค่ะคุณเจริญเธอเป็นเด็กดีจิตใจก็ดีไม่เคยอิจฉาริษยาใคร ทั้งกิริยามารยาทก็เป็นชาติผู้ดี ดูเธอเรียบร้อยกว่าลูกสาวคุณสายจิตเสียอีก การบ้านการเรือนหรือก็เก่ง ทำกับข้าวก็เป็นเย็บบายสีก็เป็น อ๋อคงจะเป็นกระเทย บุรุษวัย50หาเรื่องว่าอีกจนได้ เธอไม่ใช่กระเทยหรอกเจ้าค่ะคุณเจริญเป็นชายอกสามศอกมีความเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว หากใครได้เธอไปเป็นพ่อบ้านผู้หญิงคนนั้นคงโชคดีที่สุดในโลกอีฉันรับรองว่าเธอจะไม่ทำให้ลูกเมียต้องมีปมด้อย พอเธอแม่วาดฉันไม่อยากฟัง จะช่วยยกของก็ตามมา เรือเขาจะได้ไป จอดรออยู่นานแล้ว แม่วาดจึงลงไปช่วยขนของขึ้นจากเรือ กำลังจะเดินไปยังห้องคุณสายใจ คุณเปี่ยมก็ท้วงขึ้นว่า เอาไปไว้ที่ห้องคุณประพจน์ ทำไมหรือเจ้าคะ อ้อคุณสายใจเธออาจจะยังเขินกระมัง ไม่ใช่หรอกแม่วาดฉันว่าพ่อเจริญนั่นคงจะยุแย่แม่สายใจมากกว่า เมียฉันก็เลยกลับกลายเป็นคนละคน คราวนี้แม่วาดเหลืออดจริงๆจึงตอบโต้ว่า ท่านมองคนในแง่ร้ายอย่างนี้นี่เล่าถึงได้หาความสุขไม่ได้คุณเจริญเธอเป็นคนมีจิตใจงดงามไม่เคยคิดอกุศลกับใคร อีฉันว่าท่านน่าจะขอบใจเธอด้วยซ้ำที่เธอทำให้คุณสายใจกับคุณประพจน์มีความสุขตอนที่ท่านทอดทิ้งเธอไป มันชักจะมากไปแล้วนะแม่วาดหล่อนเป็นบ่าวก็อยู่ส่วนบ่าวอย่าเสอะมายุ่งเรื่องของเจ้านายหากไม่เชื่อฟังฉันจะให้แม่สายใจไล่ออก เชิญเลยเจ้าค่ะเชิญไล่ออกวันนี้พรุ่งนี้เลยอีฉันก็ไม่อยากอยู่รับใช้คนใจริษยาอย่างท่านหรอก อยากรู้เหมือนกันว่าระหว่างบ่าวที่จงรักภักดีกับสามีจิตอกุศลคุณสายใจเธอจะเลือกข้างไหน คุณหญิงห่วงกลับจากสวนเดินมาได้ยินเข้าจึงถาม อะไรกันจ้าแม่วาดโมโหโกรธาเรื่องอะไร หรือว่าไปกินรังแตนที่ไหนมา แม่บ้านสงบปากสงบคำลง คุณเปี่ยมเข้าไปกราบคุณหญิงและพูดขึ้นว่า ผมจะมาขออาศัยคุณแม่อยู่บ้านสามกระไดครับ มาจากไหนล่ะเธอน่ะ หรือว่าเป็นญาติแม่วาดเขา ไม่ใช่ญาติของอีฉันหรอกเจ้าค่ะ แม่บ้านตอบ หากก็ไม่ยอมบอกว่าบุรุษผู้นี้เป็นใครมาจากไหน ผมคือบุตรเขยของคุณแม่ครับสามีแม่สายใจ อ๋อพ่อเปี่ยมหรอกหรือ หน้าตาเปลี่ยนไปจนฉันจำไม่ได้ นี่จะกลับมาอยู่กับลูกกับเมียแล้วใช่ไหม ใช่ครับผมขออนุญาตคุณแม่นะครับ ตามสบายจ้ะพ่อประพจน์คงจะดีใจถ้ากลับจากโรงเรียนมาพบพ่อ หมดทุกข์หมดโศกกันเสียที คุณหญิงพูดอย่างโล่งอก ในแรมนำเรือหางยาวมาจอดหน้าบ้าน สาวๆทั้งห้าวิ่งแข่งกันขึ้นมาบนบ้าน คุณเปี่ยมมองหาบุตรชายหากก็ไม่เห็น ทราบจากคุณหญิงว่าบุรุษแปลกหน้าเป็นบิดาของคุณประพจน์ ห้าพี่น้องต่างพากันยกมือไหว้ คุณหญิงไม่เห็นหลานชายจึงถาม แล้วพ่อประพจน์ไปเรียนดนตรีไทยกับพ่อเจริญหรือถึงไม่ได้มาด้วย สองคนนั่นเข้าไปเที่ยวงานวัดสาเกตค่ะคุณยาย เห็นว่าจะนอนค้างที่วัดด้วย ฝากสายทานมากราบเรียนคุณตาคุณยายค่ะ เพื่อนคุณเจริญที่ชื่อคุณกันเชียงเขาเป็นคนชวน คนพูดรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้าเมื่อเอ่ยนามหนุ่มกันเชียง สายตาคมกริบของเขาที่จ้องมองมาทำให้เธอรู้สึกร้อนๆหนาว พ่อประพจน์ก็เลยไม่ได้พบพ่อเปี่ยมสินะ ไม่รู้ว่าจะจำหน้าพ่อตัวเองได้หรือเปล่า คุณหญิงพูดไปเรื่อยๆ หากคนที่มีแผลหัวใจกลับรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทำร้าย นี่พ่อเจริญคงชวนพ่อประพจน์ของผมไปแหละสิ จะทำให้ลูกผมเสียคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นางสาวสายทองกับนางสาวสายทิพย์อดรนทนไม่ได้ที่พี่ชายคนโปรดถูกใส่ความ จึงพูดขึ้นพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายว่า ไม่ใช่ค่ะคุณลุง คุณประพจน์ต่างหากที่เป็นฝ่ายชวนคุณเจริญ